อันนี้สงกรานต์อันนี้สงกรานต์กินค่ะ
ไหนไหนขอดูชุดหน่อยค่ะ อู้แต่งตัวเป็นอะไรคะ
เป็น
ตานีค่ะ
อันนี้มารีแต่งตัวเป็นอะไรคะ
น่ารักคนสวยป่ะดิ
สัตว์เสือ
ไหนมีปืนพร้อมหรือยัง
พร้อมยังถือปืนแล้ว อยากไปเล่นสงกรานต์
อยากไปเล่นสงกรานต์เหรอ
มาลินปืนพร้อมแล้ว ฉีดน้ำเลย
เออเออ
ฉีดพี่คุณเลยฉีดพี่คุณเลยฉีดพี่คุณเลยเนี่ย
เออ มาดิ
แม่ไปนั่งเป็นเพื่อน
ไม่ต้องอ่ะไม่ต้อง
เย็นเกิน
เย็นเกิน
รูปนี้
วนๆในตลาดนะครับ
เทน้ำมาเอาน้ำแข็งมา โอเคไหมโอเคหัวเราะหนึ่งที โอ้โหหัวเราะหนึ่งทีอารมณ์ดีเลย
หัวเราะไม่
อารมณ์ดีชูสองนิ้วหน่อย
เย้
ชูสองนิ้วหน่อยอารมณ์ดีอ่ะ ชูสองนิ้วหน่อยอารมณ์ดีอ่ะ โอเค นี่ลูกดูนานแล้ว
เล่นกับเขาดิ
ไอ้ชีดชีดนี่อย่าไปยอมอย่างนี้ดิ
เออใส่แว่นไว้เออ
ฉีดเขาสิ
เอาไม่ได้พี่บอย
แป๊บนึงแป๊บนึงใช่ไหมมาสนุกไหมมันถามว่าต้องรู้ใช่ไหม
ไม่ได้แล้ว
อะไรมันไม่ดีมันติดอยู่กับตัว
โอ้เรื่องบางเรื่อง
ปังเขาปากเลย
ไปสักที
เอานี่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 ก่อนน้ำนี่น้ำนี่ก่อนมาเลย นี่อันนี้
มาดิ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงสนุกไหม
สนุกเออสนุก
อะไรนะ
เหมือนตาย
เอาเนี่ยเอาน้ำมันให้ ไม่ต้องกลัวน้ำต้องเลยแหละ
น้ำไม่ออก
ฉีดพี่คุณฉีดพี่คุณ
น้ำเย็น
อันนี้เดี๋ยวฉีดน้อง เดี๋ยวน้ำหมด
เยอะเลยเดี๋ยวแม่หนีไว้เดี๋ยวแม่จับไว้ให้
เอาไว้ เออเอาฉีดเลย
ฉีดแล้วฉีดแล้วฉีดแล้ว
ฉีดเลยฉีดแล้วฉีดแล้ว เออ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  เอาสู้เขาสู้เขา
นี่นะ
อย่ามาอย่ามาอย่ามา
อุ่นมาให้เออ
อุ่นแล้ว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 
สนุกไหมลงถังกันแล้ว
ลงถังกันแล้วอุ่นน้องน้องแข็งเออน้ำอุ่นนะอืออุ่นนะ เออ
เอาแล้ว
เสียงไม่ดีแล้ว
แม่เด้
แม่พลอย
เรียกใหม่ดิเรียกใหม่ดิ
แม่พลอย
เสียงเป็นไรอ่ะ
คุณแม่
เออ
บอกนี้สนุกไหมลงถัง
สนุก
สนุกแค่ไหน
แค่ไหน
สองนิ้วหน่อยสองนิ้วหน่อย
สองนิ้วหน่อยสองนิ้วหน่อยเย้ เย้ หนูเย็นหนูลงไปดิหนูลงไปหนูลงดิ โอ้ยหนูลง หนูหันหน้ามาหน้านี่ สนุกปะ
ดำดำ
พี่พลอยใส่ให้หนูหน่อย
ไม่เห็นดำเลย
ยังไม่ได้
ติดกัน
เฮ้ยพี่อ่ะโชว์ด
ดำน้ำพร้อมกันหนึ่งสองสาม
มันยังไม่ได้
กลับแล้วใช่ไหม
ใช่
สนุกไหมปีนี้
ไม่สนุก
ไม่สนุกแล้วเหรอ
ไม่สนุก
ไม่สนุกอะไรเมื่อกี้ยังบอกสนุกอยู่เลย
โอ้ยโอ้ยเข้าไปในรูหู